ボンジュール指揮官、教えてくれ。次は何をす ればいい？
Guten Tag ต่อผู้การทุกท่านนะครับผม ตอนนี้อยู่บนเรือเฮนรี่นะ ก็ห่างหายกันไปพักใหญ่นะครับผม เพราะว่าเพิ่งอัพคอมใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งมีโอกาสได้ ลงคลิปนะ โอเค ก็ต้องขออภัยครับผมที่ห่างหายกันไปนานนะ แล้วก็เงียบด้วยนะ ก็มีหลายอย่างนะครับผม โอเค เริ่มมาเลยครับผมก็ชื่อรายชื่อครับผม ห้องนี้ก็ห้อง tier 10นะครับผม CV ครับผม Aircraft Carrier ฝั่งละ1ครับผม Destroyer ฝั่งละ1 Submarine ฝั่งละ2 Cruiser ฝั่งละ3 แล้วก็ที่เหลือครับผม Battleship ครับผม ฝั่งละ5นะ เพื่อนโดนยิงมาครับผม ก็ไม่เป็นไรแล้ว <laughs> โอเค เราก็แล่นเข้ามาตรงโซน A นะผมข้างหน้าไม่เห็นอะไรนะ โล่งๆอยู่เพราะว่าเพื่อนที่เล่นเป็น Aircraft ไม่ได้มาตรงเรา โอเค เราเห็นแล้ว <laughs> เพื่อนเปิดให้นะแต่ปัญหาคือ submarine 2ลำเนี่ยครับ พอ submarine 2ลำเนี่ยเล่นลำบากครับ ไม่ได้หนึ่งไม่ได้ยิงแล้ว แล้วก็โดนกวนอีกอะตีวงครับผม มี Conqueror กับ Thunderer นะ หลบอยู่ข้างหลังนะ ตีวงเข้าใกล้หน่อย แล้วก็เล่นอีกรอบแล้วผม
À toutes les forces présentes, capturez cette zone. I need intelligence data.
โอเค ฝั่งตรงข้ามเข้าโซน A แล้วนะ เราก็โดนเห็นแล้วครับผม แล้วก็ที่เห็นอีกลำก็มันตาเนาะโผล่มา มีเครื่องบิน บินมาโจมตีเพนโตเหรอ อันนั้นเป็นเฮเดนบางป่ะ <laughs> อาจจะใช่ครับผม อ๋อไม่ใช่ก็เป็น CV กันเองเป็น CV นี่แหละมาโจมตีครับผม โอเคตรงนี้แล่นเข้าภูเขานะ โซน B มีเรือเข้ามาเนาะแล้วก็ เหมือนจะไหลมาหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับผม อ้าว ปล่อย SW ไปโดนนะผม ปล่อยดิชาร์จไปโดนนะ ตรงกลางผมนะครับ ใส่เลยครับผม HE ไปก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น AP ครับผมเตรียมแหละ แต่เชื่อว่า AP น่าจะไม่ work นะ โอเคตอนนี้ก็กดทั้ง Hydro กดทั้งEngine Boost เนาะ แล้วก็ SW ครับผม เต็มหัวเลยนะ ลงเต็มหัวลำเรืออูลำข้างหน้าเลยนะ ซ้ำไปอีกรอบครับผม ได้นิดหน่อยครับผมรอซ้ำนะ เมื่อกี้แหลมขึ้นไปนิดนึงอะโอ้โดนปิดไฟมากด R เลยครับผม ไปซ้ำไปครับผมไม่รู้ว่าจะมีใคร ปิด U4501 หรือเปล่านะ บาราโออยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเรายิงแทนนะผม เมนกันหน้าติดภูเขาไม่เป็นไรอะยิงไปก่อนนะ
我らが神よ、
อ่ะเรืออูน่าจะจมแล้วแหละ
等しく愛憎をくれたまえ。
จมเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขอดู main gun หน้า main gun หน้าโผล่พ้น โอเคโผล่พ้นภูเขามาแล้ว เล็งสวยๆครับผมยิงไปอะ ผมจะทำเรือให้ตรงๆนะ เกือบตรงๆอีกประมาณเนี้ย เมื่อกี้ SW ใส่บาราโอไปไม่โดนนะผม6ลูกโดน5ครับผมแล้วก็เพนอีก4นะแต่ยังไม่ติดไฟนะน่าเสียดายนิดนึงนะ โอเคซ้ำไปแบบบายช็อตนะ กดไปอะ โอ้มีต่อมาฮะ โดนสวนมาครับผม มันน่ายิงมา เดินหน้าเลยครับผม เจ็บหนักครับ
これも我が神より下されし試練。
SW แล้วก็ฮิวไป โอเค ยิงไปครับผม ได้ลูกหนึ่งอะ น่ะได้ลูกหนึ่งแต่โอ้โหเป็นสเปซครับผม damage กระจายครับ ยิงไปอีกทีครับผมแต่มันจะน่านะถอยเรือมา มอต้ามาแล้วผมก็ AP บอมมาเลยนะ นี่ก็ หนักนิดนึงครับ เดี๋ยวหลบครับผม เดี๋ยวทำมุมหลบนิดนึงอะ โดนมาก็โอเคอยู่ครับผมไม่ได้หนักมาก แล้วก็เมื่อกี้ยิงไอ้มอนตาน่าไปเนาะได้ไฟมาหนึ่งอะแต่กด R ไปแล้วครับผม โหลดเป็น AP ไว้นะครับผมแล้วก็เดินหน้าขึ้นนะเดี๋ยวจะเล่นภูเขาข้างหน้าแทนนะครับผม โผล่มาแล้ว ใส่ Thunderer ครับผมเป็นการโหลด boost มาครับผม ซ้ำไปอีกซาโวนึงโอ้โห damage ไม่ค่อยโอเคเลยได้ pen มานิดเดียวเอง ช็อตนี้สวยอยู่ครับผม ซ้ำไปซาโวสุดท้ายครับผมโอ้โหซาโวนี้ได้เพียงแค่ โอเวอร์ตรงนี้ผมใช้ไฟแทนนะ HE อะ โอเคอยู่ครับผม ไปต่อครับผม ตอนแรกว่าจะเดินหน้าต่อแต่แบบ ในเมื่อตรงนี้เราไม่โดนเห็นนะเราก็ ถอยหลังเล่นเลยถอยหลังยิงเลย หลังกลับมายิงนะผม โดนเห็นแล้ว กดไฮโดรครับผม จนได้ครับผมเจอบาราโอนะ แม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยว เราเดินหน้าหลบแล้วครับผม ASW เราพลาดไปนิดนึงครับผม ไม่นิดนึงอะพลาดหนักเลยแหละ ไม่เป็นไรเรากดไฮโดรไว้เพื่อนก็เลยเห็นนะผมช่วยเคลียร์ให้นะ ได้ไหม จมไหมไม่จมเราต้อง อัดอีกนะ ตรงนี้ก็ ยิงไปก่อนนะผม ไป SW แล้วรอบสุดท้ายอะ ตรงนี้น่าจะปิดบาราโอได้นะ ใส่ Conqueror ไปเรื่อยๆครับ ส่วนไฟมาแน่ๆผมน่าจะโดนไฟตรงนี้ โอ้โหไฟ 2ครับผม
これも我が神より下されし試練。
กด R ไปแล้ว ยามาโต้ปิด เรือบาราโอนะนึกว่าเราจะได้นะ เมื่อกี้ ทั้งที่ฮิตด้วยนะ มอนตาน่าเดินมาครับผมถอยหลังหลบ หลายๆลำที่เล็งได้นะอย่างพวก Thunderer แล้วก็ Conqueror ครับผม ยิงใส่มอนตาน่าไปครับ ระวังนิดนึงครับผมมองรอบๆนะ นี่ปลอดภัยอยู่แหละ กด Main gun load boost แล้วผมอัดเรื่อยๆแล้ว ไปครับผมใช้ HE ไปก่อนนะ เดินหน้าขึ้นปรับนิดนึง เดิน ขึ้นเดี๋ยวเดินหน้าเดินหลังครับผม หลอกๆกันแหละ สังเกต main gun ของมอนตาน่าด้วยนะว่าเล็งมาที่เราหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้มัน ขึ้นว่าโดนเล็งเนาะเดินเล็ง1บ้างโดนเล็ง2บ้างครับผม แต่ว่าไม่เล็งมาก็สบายใจแล้วแหละ ไม่เข้านะผมทิ้งด้วยนะเมื่อกี้ AP ตรงนี้โอเคอยู่ผม 2-2 2 pen 2 over นี่ก็โอเคอยู่นะ ตอนนี้ก็ถูกปรับใหม่มาเป็น 3-3 ครับผม3 pen 3 over นะโอเคอัดไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้โอ้เปลี่ยนเป็น HE ครับผมยิงไปครับ ปรับไปมาครับผม work ก็ work ก็ยิงต่อไม่ work ก็เปลี่ยนได้ครับ ผมเล่นประมาณนี้นะ ไปครับผมเพื่อนจมให้ครับผมใน Salvo สุดท้ายเราก็ยิงไปได้ pen 5แล้วก็ไฟอีก1เนาะโอเคครับผม เดินหน้าขึ้นมาเดี๋ยวโจมตีพวก เรือที่ เหลือครับผมอย่างพวก Thunderer Conqueror ครับผม อินนา โผล่มายิงไปครับ AP ไม่รู้โดนไหมยิงไปก่อนนะ ไม่โดนหรอกถ้าเป็นงี้ <laughs> เลี้ยวหลบไปแล้ว เล็งที่ Conqueror ครับผม ยิงไปฮะ ตนเห็นช่างมันนะเพราะว่าEngine Boost กำลังมานะครับผม ยิงมาแล้วครับผม Engine Boost ครับ เอ๊ะ Thunderer ติดภูเขาเหรอ จอดอยู่ตรงนั้นติดภูเขาใช่ไหมนะ โอเคยิงไปครับThunderer ติดภูเขากำลังถอยเรือนี่ ถอยเรือไหมนะ กำลังถอยนะ ตรงนี้ผมก็อัด AP ใส่Conqueror เรื่อยๆเลยนะ หันข้างอย่างนี้สบายครับผมอัด AP ไปฮะเราก็เดินหน้าใส่เลยฮะ กด Hydro Check ครับผมเผื่อจินนาปล่อยตอมานะ ป้องกันไว้ก่อนนะ ผมไม่โอเคนะผมได้แต่ over นะ ที่เหลือก็ชิ่งหมดเลยครับ Conqueror ยิงมา อ่ะ กด Q ครับผมระหว่างนั้นก็กด Mega Load Boost นะแล้วก็ซ้ำใส่ Conqueror เรื่อยๆเลยครับ Salvo 1ไปแล้ว Salvo 2ไปแล้วอันนี้ Salvo 3ครับปิดเลยครับ ปิด Salvo 3ไปแล้วแล้วก็เอาอีก Salvo หนึ่งอะยิงใส่ Thunderer แทนนะ
これも我が神より下されし試練。
ไปมา นิดหน่อยครับผมไหวอยู่ครับ ไปมาอีกแล้วโอ้หนักครับ อ่ะ Thunderer น่าจะตายนะ โอ้ยังมี R อีกซ้ำเพิ่มครับ เปลี่ยนไปมาผม HE กับ AP นะเมื่อกี้นี้
アイリスの光に浄化されよ。
เรียบร้อยครับปิด Thunderer ไปนะเดี๋ยวต่อมา อ่ะอีกสัก salvo หนึ่งครับผมปิดเกมไปแล้วนะแต่ขออีกสัก salvo นะ
塵は塵に、
โอเคแล้วก็เนื่องจากว่า
灰は灰に。
point เนื่องจากว่า victory เนาะเราก็เลยไม่โดนจมด้วยนะผมตามจริงแล้วไม่ต้องเดินหน้าขึ้นก็ได้นะแต่ว่าผมเห็นว่าเกมมันลุกแล้วเราเดินหน้าไปอยู่ที่เดิมก็คงไม่ได้อะไรขึ้นมาครับผมเพราะเพื่อนเดินหน้าอยู่แล้ว ในคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับผมดูคลิปแล้วเป็นไงบ้างผมสนุกกันไหมครับก็ต้องขออภัยครับผมที่ห่างหายกันไปนานเลยครับผมตอนนี้ก็กลับมาแล้ว ตอนนี้ก็ต้องไปแล้วผมเจอกันนะครับ